เราอยากให้เกษตรกรทำเหมือนกับทำให้ถูกต้องแล้วผลที่ได้รับมามันจะตอบได้ตลอด บางท่านทำแล้วเหมือนกับ ไม่ค่อยถูกวิธี ปัญหามันก็จะเกิดตามตูดตามหลังมาเยอะนะครับ ครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของคำว่าขี้หมูเทียม เมื่อตอนที่แล้วเราได้ถ่ายทำในการทำขี้หมูเทียม องค์ประกอบของ ขี้หมูเทียมมีอะไรบ้างก็ลองเข้าไปดูนะครับเรื่องการทำขี้หมูเทียมวันนี้เราจะมาดูผลตอบรับของขี้หมูเทียมว่าเมื่อเราทำแล้วจากพืชสด ได้ประมาณ10 วันละนะครับแล้วเรามาดูว่า สิ่งที่เรายังเข้าใจกันเรื่องของเชื้อรา ราที่ดีราที่ไม่ดีรามีประโยชน์ราที่เป็นโทษราที่เป็นอาหารพืชหรือราที่มันทำลายพืชนะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องขี้หมูเทียมขี้หมูเทียมองค์ประกอบของเราก็จะมีหลักการง่ายๆนะครับก็จะมีพืชสด ทำไมเรียกขี้หมูเทียมเพราะเราใส่อาหาร ไม่ว่าอาหารไก่อาหารหมูก็ใช้ได้แต่เราจะไม่ใส่ขี้หมูเราจะไม่ใส่ขี้ไก่ เราจะใส่พืชสดแต่วัตถุดิบของเราก็คือจะมีกากหญ้าหรือถ้าใครไม่มีกากหญ้าก็ขี้งัวไม่มีขี้งัวก็ขี้แพะก็สามารถเอามาได้ถามว่าทำไมจะไปต้องใช้เหตุผลที่ใช้จะต้องให้มันเกิดความชื้น ถ้าเกิดว่าเราใช้หญ้าสดๆใส่หัวอาหารใส่ลำใส่น้ำตาลใส่จุลินทรีย์ พอมันมีความร้อนปั๊บมันจะเปียกแฉะเลย อันนี้ไม่ได้จะต้องมีวัตถุดิบที่เอามาเพื่อคลุกให้เกิดความชื้นเพื่อดึงความชื้นจากหญ้าสดๆเอามาให้พอดีมันจึงเรียกว่าขี้หมูเทียมมันจึงเกิดการขบวนการเรียกว่าเอาไปใช้แล้วไม่เกิดแฉะมากเกินไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะให้ดูว่าสิ่งที่เราให้เห็นอยู่นะครับเห็นอยู่ก็คืออันนี้เราใส่กระสอบไว้นะครับ ที่เราใส่กระสอบไว้นะครับเราก็จะเห็นราขาวๆราขาวๆอันเนี้ยที่เราทำไว้ ก็คือหญ้ามันสดมันอ่อนนะครับมันก็เลยจะเปียกทีนี้เรามาดูหลักการของมันนะครับ ถ้าตรงไหนที่มันเปียกจัดนะครับมันเปียกจัดเนี่ย มันก็ยังไม่เกิดเชื้อราอันไหนที่มันเกิดความชื้นเกิดความร้อนมันก็จะเกิดเชื้อราเพราะเชื้อราก็จะย่อยลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าอันนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้แล้วครับมันเย็นนะครับมันเย็นถามว่าสิ่งที่เราได้ประโยชน์จากการทำเราจะเห็นตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับลายเขียวๆนะครับราขาวพอราขาวแก่ตัวไปปั๊บมันจะกลายเป็นราเขียวเลยเราเรียกว่าเชื้อไตรโคเดอร์มามันสามารถเป็นทั้งอาหารเป็นทั้ง เดี๋ยวเท นะครับ เวลาเราเห็นอยู่ปากกระสอบนะครับ เนี่ยครับ ถ้ากระสอบไหนที่ความชื้นน้อยนะครับเราจะเห็นราขาวๆเนี่ยเต็มเลยนะครับทีนี้ราขาวๆเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้จะกินลึก เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เข้าใจคำว่าเรื่องราเนี่ยราตัวเนี้ยภาษาเรียกราแต่จริงๆนั่นคือฮิวมัสฮิวมัสคืออาหารพืชเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปใช้กับพืชเนี่ย สูตรเนี้ยไม่ต้องใส่เยอะหนึ่งมันหยาบอยู่แล้วมันทำให้ดินเราร่วนซุยทำให้ดินเราโป่งแล้วมันก็เป็นธาตุอาหารถ้าเรามองดีๆนะครับจากราขาวเมื่อมันแก่ตัวไปมันก็กลายเป็นราเขียวมันก็รักษาโรคพืชเพราะฉะนั้นการปลูกผักปลูกซ้ำปลูกซากไม่ต้องกลัวถ้าเราทำชีวภาพมันจะเกิดการ รักษาของมันโดยตรงจะรากเน่าโคนเน่าจะไม่เกิดนะครับจะไม่เกิดนี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าในถุงเดียวกันเอ๊ะทำไม ตรงนี้ยังไม่ขึ้นและตรงนี้ทำไมถึงขึ้นนั่นก็คือความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรารักษาความชื้นได้อันนี้เราใส่อาหารไก่ด้วยนะครับใส่อาหารไก่ด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าทำถ้าเปียกขนาดนี้ ถามว่าถ้าเราเปียกน้อยกว่านี้ไหมเปียกน้อยกว่านี้จะดีกว่าชื้นน้อยกว่านี้จะดีกว่าเพราะสิ่งที่เราทำเราใช้หญ้าเนเปียและหญ้าเนเปียเนี่ยมันอ่อนมากนะครับมันอ่อนมากมันก็เลยทำให้เกิดความชื้นสูงเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องเข้าใจว่าเห็นราขาวๆตามผิวดินถ้ามีหญ้าปกคลุมมีฟางปกคลุมราขาวก็จะเยอะรากพืชก็จะมาลอยอยู่ตรงผิวดินแล้วก็มากินฮิวมัสตัวนี้ก็คือราขาวเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปกหน้าดินรากก็ไม่ขึ้นมารากที่ต้องการอากาศก็ไม่ได้กินนะครับนี่ก็คือเหตุผลหลักการง่ายๆถ้าเราใส่ถุงไว้นะครับเราจะเห็นปากถุงเนี่ยครับ ปากถุงก็จะเกิดเชื้อราเห็นไหมครับเนี่ยเราดีไปดูนะครับผมเนี่ยครับ จะมีราก้อนๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นราก้อนๆอย่างนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าอาหารไก่เนี่ยมันลงมาเป็นก้อนเลยนะครับแสดงว่าอาหารไก่ตรงเนี้ยมันเป็นก้อนมันก็เลยเกิดขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยราขาวยังเป็นราอ่อนอยู่ตรงนี้จะเป็นราเขียวละนะครับใกล้เป็นราเขียวละเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเชื้อราเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็บอกว่า กังวลมากเลยการใช้ชีวภาพกลัวว่าต้นไม้จะตายต้นไม้ตายเพราะเกิดจากเชื้อราจริงๆแล้วเข้าใจผิดนะครับถ้าเป็นราที่ดีมันคืออาหารนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่มีราขาวใต้ต้นไม้เยอะๆแสดงว่าตรงนั้นไนโตรเจนสูงถ้าเราไปคลุกเคล้ากับดินเราไปปลูกแล้วรดน้ำภายใน 2-3 วันเนี่ยดินจะเขียวเลยแสดงว่าไนโตรเจนสูงนะครับนี่ก็คือเหตุผลหลักการง่ายๆเพราะฉะนั้นเวลาสมาชิกทำเรื่องของขี้หมูเทียมหลักการง่ายๆคือ 1 หาขี้ไก่ไม่ได้ หาขี้หมูไม่ได้เราก็ใช้หัวอาหารไก่หัวอาหารหมูมาใช้กับพืชสดเพราะพืชสดมีโปรตีน 12% อาหารไก่มีโปรตีน 14% เพราะฉะนั้นในอัตราส่วนของเกษตรเนี่ยกระทรวงเกษตรเนี่ยจะมาตรฐาน กำหนดมาตรฐานของปุ๋ยอินทรีย์เข้าไว้ไนโตรเจนไม่น้อยกว่า 1.5 ฟอสฟอรัสไม่น้อยกว่า 0.5 โพแทสเซียมไม่น้อยกว่า 0.5 เพราะฉะนั้นถ้าเข้ากระบวนการขายอันเนี้ยผสมดินอีกเท่าตัวเรายังขายได้เลยเพราะอะไรครับเพราะว่ามาตรฐานของปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเขาให้ใส่ดินได้ 5% หลักการของเขาเลยนะครับใส่ดินได้ 5% แต่ธาตุอาหารจะต้องไม่น้อยกว่าไนโตรเจนไม่น้อยกว่า 1.5 ของเราเนี่ยมันต้อง 10 กว่าเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้จะไม่งามได้ยังไงมาตรฐานแค่ 1.5 อันนี้ของเราเฉพาะ ทั้งลำอ่อนก็ไนโตรเจน 6.3% ขี้ไก่ไออาหารไก่ก็ 14% หญ้าสดหญ้าเนเปียก็ 12% กันแล้วนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรามั่นใจว่าที่เกษตรกร ไม่สามารถที่จะหามูลสัตว์ได้ก็ซื้อหัวอาหารไก่เพราะว่ามันสะดวกแล้วมันก็อยู่ในชุมชนเนี่ยอาหารสัตว์ที่ไหนก็หาซื้อได้นะครับเพราะเรามาดูว่าในอาหารสัตว์เนี่ยมันมีอะไรบ้างก็จะมี ที่ผมบอกเสมอว่าพืชมนุษย์สัตว์กินเหมือนกันที่กินเหมือนกันอะไรเรามาดูหลักการนะครับข้าวโพดคนกินได้ปลาคนกินได้น้ำมันรำข้าวคนกินได้ข้าวสารคนกินได้ ใบกระถินยอดกระถินคนกินได้ก็คือพืชเพราะฉะนั้นในอาหารไก่ที่เขาทำทั่วไปเนี่ยหลักๆเลยก็คือข้าวโพดบดกระถินปลาป่นลำปลายข้าว เพราะฉะนั้นเมื่อไปให้ไก่กินไก่ขี้ออกมาเราก็ยังเอาขี้ไก่เนี่ยไปใส่ต้นไม้ เพราะฉะนั้นวันนี้แล้วเรา ไม่ต้องให้ไก่ดูธาตุอาหารไปเราสามารถเอาที่สิ่งที่เป็น ระบบของอาหารไก่เนี่ยเอาไปใส่ในพืชเลยพืชจะได้อาหารมากกว่ามันก็จะโตกว่าแล้วสิ่งที่ข้อสำคัญก็คือเชื้อไตรโคเดอร์มาทุกวันนี้เกษตรกรเราจะต้องไปซื้อไปขอหน่วยงานหลายๆอย่างไม่ต้องครับสิ่งที่ผมได้มาผมได้จากหน่วยงานเพราะท่านผอ.หน่วยอยู่ที่ เขต 1ชัยนาทท่านบอกว่า สิ่งที่ดีที่สุดคือจุลินทรีย์ท้องถิ่นจุลินทรีย์อยู่ในอากาศ ของที่มันเน่ามันบูดเพราะจุลินทรีย์มันลงไปย่อยแล้วมันก็จะเกิดการเน่าก็คือจุลินทรีย์เป็นโทษตราบใดที่จุลินทรีย์มีประโยชน์ลงไปมันก็จะไม่เน่าอย่างเช่นเขาทำ กะปิเจเขาจะใช้ ถั่วเหลืองเอามาทำพอทำเสร็จเขาต้องปล่อยให้ราขาวขึ้นก่อนแล้วถึงจะบรรจุใส่ขวดใส่กระปุกถ้าราขาวไม่ขึ้นไปบรรจุมันจะเน่าแต่ถ้าราขาวขึ้นแล้วก็บรรจุ มันจะไม่เน่านะครับนี่คือหลักการเพราะฉะนั้น
7 นาทีแล้วนะ
ให้เราแยกนะครับผม ครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอฝากว่าถ้าท่านดูคลิปตอนแรกเกี่ยวกับเรื่อง ขี้หมูเทียมแล้วมาดูคลิปต่อไปเรื่องของผลลัพธ์จากขี้หมูเทียมมีประโยชน์อย่างไรนะครับมีประโยชน์อย่างไรเอาไปใช้อย่างไรนะครับตอนนี้นะครับเราก็มีสมาชิกนะครับที่สนใจในการปลูกผัก เรามีที่มี พื้นที่ที่จะทำตอนนี้ก็โชคดีพี่แกบอกว่าอยากเรียนรู้เรื่องผัก ผมเองก็มีพื้นที่ที่เราทำสัญญาเขาไว้5 ปีนะครับเราจะทำตาล10 ไร่แล้วก็ปลูกอ้อยและมีพื้นที่ปลูกผักซึ่งมันพร้อมไปด้วยระบบน้ำระบบที่อยู่อาศัยคุณพี่จะมาอยู่ก็โอเคก็ตัดสินใจก็มาอยู่กันสิ่งที่ผมให้ได้ก็คือ1ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เรากำลังจะทำกันอยู่ทุกคนมาอยู่ที่นี่ต้องทำปุ๋ยเป็นเมื่อทำปุ๋ยเป็นแล้วจะต้องรู้หลักการของปุ๋ยรู้หลักการเรื่องธาตุอาหารถ้ามาถึงอ๋อได้ปุ๋ยมาแล้วทำไปอย่างเดียวผมจะไม่ให้ทำนะครับไม่ให้ทำทุกอย่างต้องตอบได้ว่าวัตถุดิบที่เอาไปใส่มีวัตถุดิบอะไรบ้าง วัตถุดิบแต่ละตัวมีธาตุอาหารอะไรเรากำลังจะปลูกผักให้ผักโตหรือให้ผักติดดอกออกลูกหรือให้ผักติดฝักเราต้องรู้ล่วงหน้าถ้าเราไม่รู้ล่วงหน้าเราใส่ไปแล้วเฮ้ยเราจะปลูกผักกินใบให้ใบใหญ่ใบงามใบ โตแต่เรากลับไปเอาธาตุอาหารที่เป็นฟอสฟอรัสไปใส่โพแทสเซียมไปใส่สูงๆผักก็เลยแคะแกนเลย แต่ถ้าเราอยากให้ติดดอกออกลูกเราไปใส่ไนโตรเจนสูงๆผักก็ไม่ยอมติดดอกออกลูกก็งามอย่างเดียวเพราะฉะนั้นการทำเรารู้ตั้งแต่เบื้องต้นว่าสิ่งที่เราอย่างที่บอกตลอดนะครับว่าถ้าเราอยากจะกินเค็มถ้าเป็นอาหารเราก็ต้องใส่น้ำปลาอยากกินเปรี้ยวเราก็ต้องใส่มะนาวแต่เราอยากจะกินเปรี้ยวเราไปใส่เกลือจบเลย ไปไม่เป็นละกินไม่ได้ละนั่นคือเหตุผลหลักการง่ายๆนะครับเราจะยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังพี่น้องบางท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะอะไรน้ำปลาอะไรอะไร ให้รู้ว่าธาตุไนโตรเจนใส่เยอะต้นไม้ก็งามถ้าไนโตรเจนน้อยฟอสฟอรัสเยอะต้นไม้ก็จะข้อถี่ใบเล็กติดดอกออกลูกเร็วกว่าปกติธรรมชาติเขานะครับนี่ก็คือข้อสำคัญเพราะฉะนั้นใครดูคลิปแรกแล้วดูคลิปนี้ให้ได้นะครับหรือว่าท่านดูคลิปนี้แล้วย้อนกลับไปดูคลิป ก่อนหน้านี้คือการทำขี้หมูเทียมนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามในการทำเรื่องขี้หมูเทียมครับ